สวัสดีค่ะมื้อนี้พากันมาป่าผักกูดพี่น้องมื้อนี้มาสามสาวเด้อค่ะเด้อ น้องไผ่ก็มา น้องลุงก็มาอยากเห็นหน้าน้องไผ่บ่พี่น้อง
โอ้
น้องไผ่
สวัสดีค่ะ เนี่ย ได้มา
น้องไผ่ก็ได้หลายแล้วพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ
เอาแค่นี้แหละ พอแล้ว นี่เราทำไมโอ้เยอะมากเลย
โอ้ยกำลังเกิดงามๆเลยพี่น้อง มื้อนี้มาสามสาวพี่น้องเอ้ยเข้าป่าสามสาว สามใบเทา อุ้ยกำลังอ่อนๆกำลังตะลวกแซ่บเลยนี่แม่พี่น้องมึงดู โอ้ยฝน มื้อนี้ฟ้าครึมๆฝนสิตกอยู่มื้อนี้ มึงพี่น้องกำลังมูลูอยู่ไหม โอ้ยเอาอันกอใหญ่ๆนี่พี่น้อง ยายพรเห็นอันกอใหญ่ๆบ่ได้พี่น้องพี่น้องรูใส่รถละยายพร มักใหญ่ๆอวบๆพี่น้องมันจังค่อยลวกแซ่บฮะเอาไปก็ได้ พี่น้องมึงดู งามๆเลยบางนี่ โอ้ยอ่อนคักพี่น้อง เบิ่ง จับอันหักแล้วได้พี่น้องมันอ่อนคักหลายเบิ่งนี่ เฮ็ดเพิ่นหักเด้อ พี่น้องเพิ่นกำลังขึ้น เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งน้ำข่อยดู โอ้ย เก็บบ่ถือกันล่ะพี่น้องเอ้ยหลายๆก็ได้เบิ่ง มาเอาอันใหญ่ๆนี่พี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยนั่งถึกตำแย่ละบาทที่นี่ คันดีบ่บาทนี่พี่น้องเอ้ย นั่งถึกตำแย่ โอ้ยสะอ่อนเพิ่นงามคักพี่น้องมึงนี่ สวยได้สวยดีนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องมูยุอยู่นี่ไหม พี่น้องว่าอีหยังนี่มูยุแน่ อันต้องแน่ผัดหักก็ได้พี่น้อง เบิ่ง อู้ยคนละสะอ่อนพี่น้องมึงเด้อ เอ้ยหมองนี่เพิ่นดินทรายพี่น้อง วันนี้เขาได้กระตามาใส่ได้พี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งป่าผักกูดเบิ่งดูเพิ่นใหญ่เบิดแล้ว แต่ว่าอันพ่อกินก็มีเนาะพี่น้องเนาะอันน้อยๆอวบๆเบิ่งน้องไผ่กำลังเก็บซอยพี่น้อง นี่น้องไผ่เก็บซอยเลย
ไซส์นี้เอาไหม
เอานั่นล่ะกำลังแซ่บ
กำลังเซ่ใช่ไหม เดี๋ยวจัดไป
เบิ่ง จับแน่หาก็ได้พี่น้องมัน
จัดไป
อวบๆอ่อนๆไหมพี่น้องมึงดู ฝนก็สิตก
ไม่ใช่สิตกแล้ว
ฝนก็จะตกบ้านน้องฟ้าร้องถึงบ้านพี่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยสะอ่อนพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่โพดพ่อโพดโพ่ เบิ่ง โอ้ย
ตำแย่
ไปนั่งถูกตำแยเลยร้องอุ้ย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 เลยนะ ของไผ่เพนนังถูกต้นตำแย่พี่น้อง เบิ่งเนี่ย ผักกำลังงามๆเลยพี่น้องโอ้ยคนละสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน พูดได้คำเดียวว่าสะอ่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นคือใหญ่เร็วแท้พี่น้องผักกูดแหม มื้อก่อนนี่ข่อยก็มาอยู่เด้พี่น้องมื้อก่อนนี่มาเพิ่นยังอัน น้อยๆอยู่เด้ มื้อนี้เบิ่งแหน่ ใหญ่แล้ว โอ้ยฝนตกแล้วพี่น้องฝนไล่แล้ว มื้อนี้สิบ่ได้เก็บอันโดนเด้อค่ะพี่น้องฝนไล่สิได้ ฟ้าวกลับบ้านแล้วฝนไล่พี่น้อง ต้นตำแย่พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ยฝนไล่ข่อยแล้ว บาทที่หนึ่ง ฝนไล่แล้วพี่น้องข่อยสิเก็บอยู่3-4ก่อนนี่ข่อยก็สิพอเด้นี่ ถ่ายคลิปบ่ได้แล้ว ฝนตกพี่น้อง มึง โอ้ยเบิ่งพี่น้องอ่อนคักอ่อนแน่ เบิ่งงามคักพี่น้องมึงดู พี่น้องผักกำลังงามๆโอ้ย ป่าเก่าปีกายนี่ล่ะพี่น้องป่าผักกูดยายพร <laughs> เฮ้ยป่าผักกูดยายพรอีกก็ได้พี่น้องมาเก็บผักกูดดูก็อ้างเป็นป่าผักกูดเจ้าของแล้ว <laughs> อันไปเก็บเห็ดดูก็เป็นเขาเจ้าของแล้วยายพรพี่น้องเอ้ยโพดพ่อคักเนาะ คนอุดรบ่พี่น้อง <laughs> ป่าผักกูดข่อยเบิ่งดูงามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย พี่น้องเห็นเห็ดหูหนูแดงบ่น่ะ เบิ่งเห็ดหูหนูแดงพี่น้องเห็นบ่ นั่นไหม นี่ เห็ดหูหนูสีแดง โอ้ยผักกูดกำลังขึ้นโมลูมีลีพี่น้อง น้องเอ้ย มันเกิดอยู่โพนไหมพี่น้อง อ้าว เห็นบ่ อ่อนคักเด้พี่น้อง มื้อนี้ผักไหม เบิ่ง พี่น้องเห็นนำข่อยบ่ เบิ่งเด้อ ป๊าด สะออนนะพี่น้องนะ เบิ่งเด้อ งัดไม้เพิ่นออกแล้วล่ะ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ย เบิ่งแน่ พุ้นน่ะพี่น้อง มึงดู ขอละสะออน เบิ่งแน่ กอนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง หักปอแปะปอแปะเลยเด้อ สะออนบ่พี่น้องมึงเนี่ย ใหญ่ๆ อ้วนๆ เลยเบิ่งดู อันผักอันตำแย่กับพ่อผักตำแย่พี่น้องเอ้ย โพดพ่ออีหลีเด้ เบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ มีแตะกอใหญ่ๆพุ่นเนาะ เฮาสิหาเอาแต่กอใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ กอน้อยยายพรสิย่างผ่านพี่น้องเอ้ยผักกูดกะสะออนหลายคักพี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะพี่น้องมุมนึงเห็นบ่ไปเขาพาไปหม่องพุ่น โอ้ยสอนเด้พี่น้องเอ้ย เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่มีคำสิเว้ามันงามคักหลายก็ได้ เบิดคำสิเว้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยงามคักงามแน่พี่น้อง เบิ่งก่อนนี่ดู โอ้ยสะอ่อนนะพี่น้องเนาะสะอ่อนน้ำข่อยบ่ ผักกูดพี่น้องผักกูดประเทศออสเตรียเนาะค่ะเนาะ พูดนะพี่น้องเห็นบ่มูลูมีหลีเห็นบ่ โอ้ยงามคักงามนี่ ผักกูดหยังมางามคักแท้พี่น้อง เก็บแก้มไปเพิ่นนำเนาะค่ะ สั้นๆยาวๆก็แก้มไปให้เพิ่นนำรถนี่ ยายพรจะเก็บไปฝากหมู่ฝากพวกนี่มันขนาดได้พี่น้อง <laughs> มันขนาดพี่น้องเบิ่งกำลังมูลูมีลี่อยู่พุ่นพี่น้องมึงเด้อ โอเคเนาะค่ะเนาะ